เริ่มต้นวันมาด้วยเกม Storage Hunter อยู่กับผมนายปริศจเกมมีชื่อว่า Storage Hunter หนึ่งครั้งครับผมวันนี้เรากลับมาพร้อมกับการขอ ดูอะไรแป๊บ เห็นพี่คนบอกว่าจริงๆเราต้องเสียค่าเช่าทุกเดือนนะเว้ย ถ้าไม่เอาออกอะนะไหนดูซิ อุ้ย200ต่อ week อ่ะขายกัน Sell with furniture บวก10 trailer 6อ๋อย้ายของ โอเคขาย จะได้ไม่เปลืองค่าเช่าที่ครับ อันนี้ไม่ต้อง100 per week เอาเสียเหมือนกันว่ะ ขาย บ้านเก่าไม่ใช้ก็ขายละกันนะครับ อย่างหลังนี้ก็เหมือนกัน500 per week ขายให้หมด โอเค เรียบร้อย เหลือหมดแล้วเหลือข้างหลังนี้ละ โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเราขายบ้านที่เราไม่ใช้ทิ้งไปให้หมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เวลเมืองหนึ่งเราเนี่ย47แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปรีบปั่นเวลเมืองหนึ่งให้อัปเกรดจนกลายเป็นแบบว่าระดับสูงสุดเลยนะ อันนี้เสือโยคะ หาที่วางดีๆแล้วกัน โอเค วันนี้เราใช้รถคันเล็กน่าจะพอปะเน้นความเร็วเนาะ เน้นความเร็วเนาะ จะได้แบบไปกันแบบชิวๆ เอาคันนี้มาครับ กระบะของฉันเอง เดี๋ยวเรารีบเดินทางไปเมืองหนึ่งกันทุกคน จะได้รีบเข้าเรื่องการประมูลกันครับ ซึ่งยังไม่รู้นะวันนี้ประมูลอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างวะ อู้เวล5เวล4อู้มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ อย่างน้อยวันนี้ผมว่าเมืองหนึ่งต้องเวล50แล้ววะ จะได้แบบว่ามีหนึ่งเมืองเป็น50ก่อนแล้วเดี๋ยวเมืองอื่นค่อยตามๆกันไปครับ เริ่มต้นด้วยประมูลตู้แรกกันทุกคน ตู้เวล5นะครับวันนี้ขอของดีๆหน่อยแล้วกันนะ อุ้ย เฮ้ยมีของไม่ค่อยเห็นหลายอย่างเลยฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นหลายอย่างเลย แถมไม่ได้ของใหญ่ๆนะครับผมบอกแล้วเมืองหนึ่งขายดีแน่นอนรอบนี้ สตาร์ทที่614ครับ894จากของเราเองครับผม
Yep.
ตบไปที่ 1,134 ครับ
Yep.
และ 1,294 พอแล้วมั้ง ไม่พอว่ะ 1,400 ละ
Vamos.
1,500 ครับ
Yep.
1,600 ครับ ราคาตู้นี้สูงมาก 1,600 กว่าเลยครับ very good 1,614 กับตู้นี้ครับผม อุปกรณ์ออกกำลังกายชิ้นนี้ฮะ เข็น <laughs> เดี๋ยวนะ เราจะเข้ารถยังไงนะ เดี๋ยวเขาดูของก่อนดีกว่าขั้นแรก เครื่องซักผ้าครับ ราคาอยู่ที่363อันนี้ตู้อะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลย ตู้อบแห้ง136เหรียญครับ มีคีย์บอร์ด1อัน41กาน้ำครับ19ก็ขายได้นะ กีตาร์ครับ มีแล้วอันนี้314ขายได้อย่างสบายใจเนาะ silver 214ครับ ตู้ออฟฟิศครับผม 393ครับ อันนี้อะไรอะ หัว Android ว่ะ หัว Android ไม่อยากขายเลยอะอยากเอากลับบ้านอะเฮ้ยหัว Android ทรงใหม่อะนี่ไม่เคยเห็นทรงนี้ว่ะคุณหัว Android ทรงสีขาวครับน่ากลัวมาก เก้าอี้เนี่ย stair lift มันเป็นเก้าอี้ผู้ป่วยอะครับเอาไว้ขึ้นลิฟต์ แล้วก็ เก้าอี้ชายหาด ต่อด้วย แท่นสีครับแล้วก็ไวโอลินไวโอลินก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเอาไปไหมดีครับไวโอลินเดี๋ยวกลับมาบ้าน สร้อยคอครับ201 301ครับ และต่อด้วยโซฟาอยู่ที่127ฮีเตอร์ล่ะ ฮีเตอร์43มีไมค์1ตัวด้วย372ครับโอ้ my god คุ้มคือตู้นี้คุ้มมากคุ้มจริง แต่ก่อนจะคุ้มก่อนจะอะไรเนี่ยมามูลตู้อื่นก่อนตู้เวล4ครับ ฮะ เอ้าตู้เวล4ไม่ใช่ที่นี่เหรอ เอ้า what is the box เหรอชิบหายแล้วต้องรีบแล้วงั้น ดูผิดที่ดูผิดที่เอาที่นี่ต่อกัน โอ้ my god แล้วไม่ได้ของใหญ่ๆครับเดี๋ยวเราต้องวนหลายรอบแล้วงานเนี้ยเดี๋ยวผมขนแค่เอาที่แบบพอไหวนะครับรีบขายของเมืองหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราข้ามเมืองกันดีกว่าทุกคน แล้วรีบประมูลกันนะครับถ้างั้น เดี๋ยวผมบิดสูงสัก 3-4 ครั้งเลยเน้นความเร็วนะจะได้แบบ จบไปไว481แล้วครับตอนนี้ แล้วก็ จบที่481ครับ very good จ้า เอาของฟ้ามาก่อนนะครับขั้นแรก ก่อนเริ่มต้นอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของฟ้าไปก่อนตอนนี้ของขึ้นรถกันครับ ประมูลต่อไปเริ่มที่เวลาก่อน 4 โมงเย็นนะครับเราจะต้องรีบไปที่นั่นก่อน 4 โมงเย็นครับเริ่มเลยครับ1 2 3แต่วันนี้ก็เดี๋ยวเรารีบ เอาของขึ้นรถจากว่องไวแล้วกันนะครับเราขึ้นแบบว่าอาจจะไม่ได้ดูสวยงามมากแต่เอาขึ้นได้ก็เพียงพอเนาะแบบนี้เลย หัว Android ไม่ต้องเอาไปหัว Android เดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับสนใจอยากได้อะไรอยากได้เอากลับบ้านเดี๋ยวเราค่อยมาเอาทีหลังเพราะว่ารอบเดียวไม่น่าหมดนะครับผมดูจากปริมาณของที่เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่ายากทีเดียวไม่หมดแน่นอนยากแน่นอน เฮ้ยอยู่เว้ยสวยเก้าอี้ครับเก้าอี้ มีแต่ของใหญ่ๆอ่ะเพราะมีแต่ของใหญ่ๆแล้วคือเราแพ็คยากมากครับ เราก็เรายากมากลำบากมากแท่นเซ็ตไก่ไวโอลินเซ็ตเนี่ยผมอยากได้กลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราวางไว้ข้างนอกก่อนไม่เอาไปนะ อันนี้ได้อยู่ ของฟ้าราคาประหยัด โอเคมีหนึ่งสร้อยครับอันนี้ แล้วก็เครื่องซักผ้าครับ วางดีๆนึงนะเครื่องซักผ้าเดี๋ยวเราวางแบบหนึ่งๆเลยแล้วก็ขึ้นรถครับสุดยอดอันนี้ล็อตแรกนะครับเอาล็อตแรกไปขายยังร้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวล็อตอื่นค่อยว่ากันครับอันนี้คือสิ่งที่เราไม่เอาเข้าบ้านนะครับผมเพราะว่าเราจะเน้นขายก่อน ตอนนี้เวลเมืองหนึ่งก็48จากการประมูล2ครั้งเมื่อกี้ครับ ใกล้แล้วอีกนิดเดียว50แล้วทุกคน เตรียมมารับผลงานว่า50กันเลย ไม่ได้มาร้านนี้นานแฮะ เอาของเข้าเลยครับ โอเค ช่องว่างอีกตั้งจะ30 ช่องชิวๆครับรอบที่2สำเร็จครับตอนนี้เที่ยง33แล้วเราจะรีบขนของเข้าไปเก็บกันอันนี้รอบ2ของร้านแรกนะครับผมยังไม่หมดนะเพราะว่ามันจะเหลือของที่แบบไอ้ของจุกจิกอยู่เดี๋ยวของจุกจิกเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับเราของใหญ่ๆไปก่อนอันนี้ของใหญ่ๆที่จะเอาเข้าร้านซึ่งบอกเลยว่าผมว่าเพียงเท่านี้ก็น่าจะเวลขึ้นระดับ50ได้แล้วมั้ง เนี่ยดูดิ ตอนนี้เขากำลัง list ของเข้าไปอยู่นะครับแล้วก็รอเวลาประมาณ1วันเต็มๆในการเริ่มประมูลการขายครับไม่ใช่ประมูลขายที่ต้องบอกว่าเริ่มขายที่เรา ใช้เวลาในการ list ของอะ มาเดี๋ยวเรากลับไปเอาของรอบสุดท้ายกันของรอบสุดท้ายก็จะเหลือเป็นของแบบเบาๆเล็กๆแล้วครับผมนึกว่าของบางอย่างไม่ดีมาตลอดด้วยคุณเสร็จแล้วพอผมไปดูอะของดีเฉยเลยอะมันมีตู้เนี้ยตู้เขียวอะข้างในของม่วงเต็มเลยผมแบบเอ้า ของดีเหรอเนี่ยแก แย่แล้วอย่างที่ผมไม่ได้เปิดไปที่ผมขายไปบ่อยนี่แย่แล้วงานเนี้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาของพวกนี้เข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะหยิบของพวก ของที่เราอยากได้เนี่ยไปด้วยเลยแล้วก็เอาไปลง list เข้าร้านจะได้จบๆกันเลยทีเดียวครับเรียบร้อยมาเอาเข้าร้านกันนะครับแล้วก็อันไหนเอาออกเอาดูไปโอเค3อย่างนี้ที่เอานะแล้วก็เราไปประมูลที่อื่นกันต่อตอนนี้เดี๋ยวบ่าย 2แล้วนะครับเดี๋ยวไม่ทันการเราต้องแบบเร่งมือนิดนึงเนาะ ไปเมือง4ไม่ใช่เมือง4 What is the walk ครับผมเมือง3ใช่ไหม มา let's go เลยรถกระบะนี่มันเร็วจริงๆทุกคนผมมาถึงเมือง2ภายในเวลาแค่แบบไม่ถึง25นาทีนะในเกมเลยโคตรเร็วอะแบบกระพริบตาแป๊บเดียวถึงแล้วมาแล้ว โอ้ ของโคตรเยอะเลยตู้เนี้ยแล้วแบบดูมีของมีมูลค่าด้วยอย่างน้อยๆของฟ้า 4-5 ชิ้นอะ เราดูว่าเขาประมูลเท่าไหร่กันนะครับผมอยากรู้ราคาว่าเขาถ้า NPC ประมูลเนี่ยมันจะไปประมาณเท่าไหร่ผมคาดเดานะน่าจะประมาณ 700-800 ไหม ผมว่าน่าจะ 700-800 ครับ ได้อยู่มั้ง618ละ778เดี๋ยวแบบประมูลที่สุดท้ายเลยครับผมเท่าไหร่ก็ว่ากัน ให้ราคาสูงเลยไหมผมอยากรู้ว่าถ้าแบบราคาแบบเกิน limit NPC จะทำหน้ายังไงวะ มา
はい。
1018ยังไม่จบครับ12ครับ14ครับ ผมเอาเลยนะถ้างั้นนะ ไม่น่ามีใครเกินแล้วครับ
Yep.
1818ครับนี่เป็นไงล่ะช็อก NPC ยืนเหวอแบบฮะแกเป็นใครอะ เรียบร้อยครับ1818ครับ ช็อกเลยดิ มาดูดิว่าคุ้มป่ะ1818เนี่ย รูปปั้นสีทองว่ะคุณ รูปปั้นอะไรวะเนี่ยโคตรน่าเก็บเลยอะโอเคของเก็บไว้นี่ก่อน นี่แต่ของน่าเก็บอะ โอเคเดี๋ยวหลังรถอันนี้นะครับอันนี้คือของรถที่หยิบมาจากรอบที่แล้วยังไม่ได้เก็บนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ้ยติดติดติดวางไว้ก่อนลูก แล้วก็นี่ pen set นะครับวางไว้ก่อนอันนี้คือเดี๋ยวเอามาเก็บมาว่าทีหลังครับโอเคเดี๋ยวเช็คราคาของกันก่อนละกันเนาะสปอตไลท์ครับโดนไปที่402ครับสวยอุ้ย แต่หุ่นยนต์เอ้ยไม่ใช่ นี่มัน T-Rex สีอื่นโอ้ก็เข้าบ้านเลยของดี แป้นพิมพ์ครับ246ครับ อันนี้ออฟฟิศ393แฮะโอเคพวกนี้เอานะครับเดี๋ยวแยกมาก่อนยังไงจริงๆเอาทุกอันเลย เก้าอี้246ไม้เบสบอลครับอุ้ยของโต๊ะที่นี่ของดีจัดเลยอ่ะ อันนี้ไม้เบสบอลต่อครับแล้วก็มีหมวกด้วย หมวกเจ้าสัตว์ครับ แล้วก็โต๊ะม่วงครับผม อันนี้มีแล้วนะไม่เป็นไร3807ครับ food warmer 64ครับรีโมท toy car ครับผม240ครับเอาไปเอาไปเอากลับบ้านของเล่นชอบชอบ โต๊ะโป๊กเกอร์ครับ396และโอ้โหมีของซ่อนเพียบเลย boy figure รูปปั้นเด็กผู้ชายมีแล้วดิอันเนี้ย Go Banjo 400 กว่าครับไมโครโฟนครับ374และตู้นี้ที่ไม่ได้เปิดอีกแล้ว โอเคก่อนอื่นเราดูเวลาก่อน ผมพลาดอันหนึ่งแล้วอันนี้4 โมงเปิดเวลาแล้วอันนี้เริ่ม5 โมงเริ่ม5 โมงถึง8 โมงเฮ้ยสองอันนี้ประมูลแปลกๆทั้งคู่เลยเริ่ม5 โมงโอเคถ้างั้นถือว่าเราเคลียร์เรียบร้อยนะครับผมช่วงเวลาแห่งความว่างแล้วตอนนี้ก็ไถของไปเอาอะไรกลับไปขายเลือกเอาแล้วกัน เดี๋ยวขนของสักล็อตหนึ่งนะครับไปขายก่อนแล้วเดี๋ยวล็อตอื่นค่อยว่ากันเนาะมาเริ่มขนของกันการขนของแน่นอนว่าอันใหญ่ลงก่อนอันเล็กลงทีหลังนะครับแล้วก็อะไรลงได้ก็ลงไปใช่หรอวะมันจัดกันจริงๆวะ บอกเลยว่าตู้เนี้ยจัดสนุกกว่าไอ้นั่นอีก เจ๋งชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอันนี้จัดยากกว่าวะมันพื้นที่มันน้อยอะเราต้องวางดีๆ balance ดีๆ balance ไม่ดีเราแย่แน่ๆ แต่ไม่เป็นไรค่อยๆจัดค่อยๆจัดค่อยๆไป แกจะเข้าไปดีๆไหมเก้าอี้ตัวนี้ เก้าอี้อะไรเก้าอี้ปีศาจเหรอ โอเคอันนี้ไม่เอานะพวกของฟ้าที่ชิ้นเล็กๆเอาจับหยอดตามซอกก่อนเดี๋ยวชิ้นใหญ่ๆค่อยว่ากัน ชิ้นใหญ่ๆว่ากันอีกทีแล้วกันนี่เอาอันนี้ ผู้ใช้ผลลากถูลากถูแล้ว สอดแทรกเข้าไปอึ๊บ โอ้อันนี้ก็ดีครับ อันนี้ของเล็กๆใส่ไว้ตามซอกได้ไหมไม่อยู่อีกเข้าไปดีๆที่อย่าดื้ออย่าดื้อ ต่อมาครับอันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปวางข้างบนแล้วกันเนาะสูงๆหน่อย เยี่ยมเจ๋งมาก หมวกโจรสลัดครับของเขียวไม่เอาไหมของเขียวบางทีเราปล่อยพลาดก็ได้นะครับมันไม่มีผลอะไรขนาดนั้น อันนี้มันดีอ่ะโอเคเริ่มการเคลื่อนที่ครับ What the fuck What the fuck โต๊ะผมมันจมห้อยในรถผมว่ะ แปลกๆไม่บั๊กใช่ไหม แต่ไปได้ว่ะเฮ้ยคุณรถมันเป็นส่วนหนึ่งกับโต๊ะไปแล้วอะตอนเนี้ยอหย่างวะ แต่ทุกอย่างลงตัวครับสมบูรณ์ นี่คือนวัตกรรมของการขนส่งที่ดีอีกแล้ว รถใหญ่ไม่เอารถเล็กนี่แหละขนสุดยอดอย่างตัวตึง ไปรีบไปขายกันด้วยครับแล้วก็กลับมาประมูลอีก2ที่ครับมีเวลาก่อน1 ทุ่มมั้งมันประมูลจบไวมากเลย ไม่รู้เป็นประมูลพิเศษหรือเปล่า แถมราคาไม่ได้บอกด้วยนะครับ แต่เกรดต่ำมากเลยผมอยากเจอแบบว่าประมูลเวลาพิเศษแล้วเกรดสูงด้วยอ่ะอยากรู้มันจะเจ๋งขนาดไหน โอเค โต๊ะลืมประเมินครับ พูดครับเวล40แล้วอะ ตอนนี้เมืองฝั่งนี้เวล40แล้วอะเวลมันจะตามเมืองฝั่งนู้นทันแล้วอะเร็วมากอะ ของจริงว่ะ นี่สินะอันนี้ส่งของ What in the Box ของขายมันแพงจัดเลยครับเมืองนี้ตอนนี้เงินเราทะลุ100,000ไปเรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เรารวย รวยแบบรวยตาตั้งเลยเงินเป็นแสนตอนนี้โอ้โห ทีนี้ไม่ต้องคาดหวังอะไรของที่มันแบบว่าไม่ต้องคาดหวังพวกสิ่งของที่ต้องแบบขาดทุนแล้วเราไม่กลัวเรื่องการขาดทุนแล้วครับเงินแสนผมบอกแล้วเพราะถ้าเงิน100,000ผมจะไม่ต้องคิดเรื่องมากเรื่องการขาดทุนแล้วครับ เน้นที่การประมูลแล้วก็เอาของที่อยากได้เนาะแล้วก็เอาแค่ของฟ้าก็พอของเขียวงงทั้งมันก็ได้นะจริงๆแล้วไหนเนี่ย เราปล่อยของเขียวทิ้งเลยก็ได้นะครับเราแค่ของฟ้าเพื่อเพิ่มแต้มเมือง ฟ้าม่วงทองก็ <gasps> ตกใจ นึกว่าแม่ง แล้วมันนอนบ้าอะไรบนโต๊ะวะ มันนอนบ้าอะไรบนโต๊ะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าประมูลก่อนแล้วกันครับผม จบที่605ครับ กับตู้นี้ มาดูของข้างในกันเหรอว้าวมีของม่วงด้วยนี่โอ้ยอันนี้ของม่วงที่ต้องเอาเข้าบ้านนี่หว่า ตู้เกมครับผมจะทำห้องเล่นเกมเหมือนที่ผมบอกนะผมตอนนี้ผมได้ตู้เกมมาแล้วเป็นเกมที่ชื่อว่า Space Race นะฮะโอ้โหของดีเดี๋ยวเอากลับบ้านอันนี้ ของฟ้าเหลือไหมของฟ้าอันนี้ต้องเอากลับบ้านเนาะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นของที่เอาไว้ เปิดกล่องเปิดอะไรนะครับผม แกก็เป็นกล่องเหมือนกันนี่เอาไว้ด้วยกันเลยแล้วค่อยกลับมารับนะครับ มีของฟ้ากี่ชิ้นตรงนี้ Military flashlight ครับผมไฟฉายของการทหารครับ และ อันไหนของฟ้าฉันไม่เอาเลยนะฉันทิ้งนะ ฉันทิ้งหมดนะ อย่านะอย่านะทิ้งหมดนะ Spaceman Toy ว่ะเอ้ยนี่มัน นี่ นายกันเหรอ นั่นนายเหรอวูดดี้ไม่ใช่วูดดี้ชื่ออะไรวะ เอาของเล่นของเล่น silver อันนี้อะไรอะบอร์ดเกมเหรอบอร์ดเกมเอาไหมอะดูหน้าตากล่องก่อน ไม่น่ารักเลย เอานี้แล้วกันนะครับที่เหลือพอจบ ตู้นี้เอาแค่นี้แหละ และต่อมาไปเป็น junkyard ครับ แวะไป junkyard กันทุกคน ถึงแล้วประมูลตู้ไกลมากตู้นี้ต้องมีอะไรแน่ๆครับผมรอเลยมาครับมาครับ มีจริงหรือเปล่าวะทำไมมันโล่งงั้นนะ มาดูกันครับผม ผมขอประมูลดอกเดียว
Okay.
377 แม่งต่อว่ะ497ครับ รีบๆหน่อยละกัน737จะไปดูประมูลลับด้วยครับเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ใช่ประมูลลับชอบเรียกประมูลลับด้วยต้องมันคือ buy box เฉยๆครับไม่ใช่ประมูลลับอะไรนะ737ครับไป เหมือนเดิมครับเล็งแค่ของฟ้าอะไร boxing glove นวมครับผม อู้นั่นอะไรเอ่ยหน้าตาไม่คุ้นเลย stone grinder stone grinder มันเป็นเครื่องโม่เหล็กเหรอ ไม่ใช่เครื่องอะไรวะ เหมือนเครื่องเจีย stone grinder เครื่องเจียหินนะฮะเฮ้ยนี่มัน telescope <gasps> แกเล่นของตู้นี้ของแพงขนาดนี้เลยเหรอ สมกับการมามากตู้เวล3จริงปะเนี่ย นี่ตู้เวล3นะครับที่เรามาแต่คือของโหดเกิน เวอร์มากคุณดูของนี่เวอร์เกินตู้เนี้ย เฮ้ย Android ที่นั่งหลับ oh my god ของดีเกินตู้เนี้ย เชดโด ถึงกับพูดว่าเชดโดเลยอะของดีเกิน ป๊าดอะไรมันจะขนาดนั้นวะผมนึกว่าของจะไม่ดีขนาดนี้ มันเกินไปหรือเปล่าพี่ชายเอาของดีอะไรมาปล่อยที่นี่เนี่ย โอ้โหตู้นี้ของดีเกินทุกคนราคารวมมัน 4,000 กว่าแล้วอะ ไม่รวมของในกล่องอีกนะ เวอร์มาก ที่นี่เวอร์มากครับสมเป็น junkyard จริงๆ อยากได้หลายชิ้นเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าพวกนี้เน้นขายนะครับของทองพวกของอะไรแล้วก็พวกกล่องพวกอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวนะ trophy อันนี้จริงก็ไม่เคยมีนะครับจะสะสมก็ได้แต่ว่า เอาไหมต้องถามว่าจะสะสมไหม เพราะว่าเงินก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วเรื่องมันสำคัญเรื่องการขายไงตอนเนี้ย เอาปะเก็บก็ได้นะเพราะว่ามันยังไงก็มีโอกาสหน้าที่ได้อีกแล้วอะได้มีโอกาสที่ได้เพิ่มเวลจากอันอื่นอยู่แล้วอะครับอันนี้ก็ช่างมันเนาะ โอเคพวกกล่องพวกอะไรเดี๋ยวเอากลับบ้านนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราแวะไป buy box กันก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับ ที่เหลือไม่เอานะครับพวกของเขียวละเมินเลย let's go แงนขับล้อเข่ามาเลยครับอย่างตึงทันไหมไม่รู้ตอนนี้เวลา 8.45 แล้วครับ buy box ครั้งนี้จะมีอะไรดีๆเราอยู่ไหมหูเยอะเหรอ เอาอันแรกสุดแล้วกัน เวลา 8.50 ครับผมว่าดีไม่ดีอดอันอื่นนะครับเนี่ยได้อันเดียวเองไม่เป็นไรก็ยังดี รอบนี้มาเป็นของอะไรครับ fashion and beauty ครับยัดสุดเลย จัดไปยัดสุดเลยครับ ถ้า fashion beauty ผมยัดสุดครับ 1,100ละ มาใครสู้ก็มาตบไปที่ 1,700 ครับ fashion beauty ผมบอกเลยของนี่ดีแน่นอน 2,200 ครับโห buy box แพงจัด ราคาจี๊ดจ๊าดสะใจ 2,200 ครับผม มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนว่าเราเอาแค่ของที่เป็นสีฟ้าขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อันไหนไม่ถึงสีฟ้าไม่เอานะ ดูดิ คุ้มปะแค่เปิดมาก็คุ้มแล้วอะคุณ โอเค เราคว่ำนะ ขออนุญาตคว่ำนะครับ ไป อัญมณี legend ครับ และก็ Silver Bangle 226 ครับผม และเปิดกล่องนี้มา โอเค อู้มงกุฎ เกือบแล้วผมเกือบด่าแล้วของไม่ดีเมื่อกี้ ของดีเฉย มาครับ เปิดกล่องต่อมาเป็น เน้นคว่ำแล้วกันนะตอนเนี้ย อ่ะ คว่ำดีๆครับ เผื่อของไม่ร่วง มี silver ครับ1อันที่ใช้ได้223ครับ กล่องใหญ่ไว้เปิดทีหลังแล้วกันเป็นเซอร์ไพรส์ กล่องเล็กครับ กล่องเล็กมี2หมวกเห็นแน่ๆละ ตาไว นี่ หมวก pirate ครับผม216ครับ เหมือนกัน น่าจะ2ถูกเหมือนกัน ตอนนี้ราคารวมที่ 3,700 แล้วครับ ยังไม่หมดอีก2กล่องเนี่ยเอาอย่างคุ้ม โอ้ผมเห็นของม่วงสองชิ้นแน่นอน2หรือ1เนี่ยแหละแป๊บๆเอ้ยกล่องหมุน469ครับ แล้วก็ suitcase อยู่ที่63ครับ แต่เป็นของเขียวเราไม่เอานะครับ เราเอา silver อย่างเดียวนี่ เราเอาของฟ้าอย่างเดียว และกล่องสุดท้ายครับ เปิดมาฮึบ เปิดมาเป็นของเขียวครับ โยนทิ้งเลย แล้วก็เป็น Pirates หมวก Pirate อันเดียว โอเค ประมาณนี้ละกันทุกคน ผมได้ทั้งสิ้นรวมสิริรวมประมาณ 4,600 ครับ ไม่รวมของเขียวนะ ถ้ารวมของเขียวด้วยก็จะราคาน่าจะดีดไปประมาณสัก 5,000 ได้ครับ โอเค ที่เหลือเราก็รีบเก็บเข้าไปเนาะ ที่เหลือไม่เอานะครับ นี่ ไป เอาของเข้าแป๊บนึง ของทองก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเอาเอ้ยไม่ใช่ ของที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาของขึ้นรถแล้วก็เตรียมตัวเอาของกลับบ้านกัน ส่วนของที่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไป list เข้าร้านกันครับ list เข้าร้านก็ไม่น่าจะต้องใช้เวลาอะไรเยอะเนาะ ส่วนที่เยอะก็น่าจะเป็นของหลังรถเนี่ยแหละที่เลือกเอากลับบ้านนะครับ อันนี้นานแน่นอน ตอนแรกผมว่าผมจะเอาของไปขายร้านไอ้ร้านที่เวลยังไม่ถึง30อะครับ แต่ไปมาผมเพิ่งนึกได้ว่า3 ทุ่มร้านมันปิดนี่หว่า เดี๋ยวเราเอาของเนี่ยไปขายร้านเก่าเราก่อนก็ได้ครับ โอเค เอาเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ อันไหนเอาออกนะครับ Boxing เอา อันนี้เอา tele ไม่เอาใช่ไหม telescope ไม่เอานะครับ ที่เหลือก็เอาหมดนะครับ อันนี้คือของแต่งบ้านและที่เหลือ Android boxing ของแต่งบ้านล้วนๆเลยครับที่เหลือพวกนี้เอานะพวกนี้ก็คือเอากลับบ้านไปแต่งบ้านนะครับ Let's go เมื่อกี้กล่องร่วง ก็เลยเอากล่อง <laughs> เอามาแกะของข้างในออกไปขายต่อ จะบ้า โอเค เดี๋ยวเรารีบไปรับของที่เราวางทิ้งไว้ที่ตรงประมูลตอนนั้นแล้วกลับบ้านกันครับ ทุกอย่างเรียบร้อยในวันนี้ครับทุกคนของในหลังรถเราค่อนข้างที่จะแน่นมาก แต่ว่าเราจะรีบเอามันไปเก็บเข้าบ้านกัน แล้วก็พักผ่อนกับวันนี้กันครับ ส่วนเรื่องแต่งบ้านแต่งอะไรเดี๋ยวค่อยทำทีหลังละกันทุกคนเอาเข้าโกดังให้เรียบร้อยก่อน นี่ของบอกเลยของรอเพียบ เจ๋งมากมาเรียบร้อย เข้าไปนอนกันดีกว่าครับ และก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ติดตามในครั้งหน้าแต่ผมนายเพื่อที่มีชื่อว่า Storage Hunter นะครับ ตอนนี้เตือนติดลบอยู่ก็จริงแต่เราเงินเหลือพอที่จะเป็นแสนเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีบ๊ายบายครับ